ราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ พุทธศักราช 2564 ณ ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้า ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ และพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองทิศและเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ ทั้งนี้ในโอกาสที่กรุงเทพมหานครครบ 150 ปี ในปี 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสะพานพระพุทธยอดฟ้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และปฐมบรมราชานุสรณ์บริเวณเชิงสะพาน เพื่อเป็นที่ระลึกในการเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานคร และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เวลา 18:54 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางกระทงดอกไม้บนพานหน้าฐานจุกชีทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งและทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการท้ายที่นั่งที่หน้าธรรมาศิลา วันจักรีคือวันที่ระลึกแห่งการเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปี ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 เพื่อประดิษฐานไว้ให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ครั้นถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและเชิญพระบรมรูปพระมหากษัตริย์ทั้ง 5 รัชกาลไปประดิษฐานณปราสาทพระเทพบิดรเมื่อปี 2461 พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ 6 เมษายนเรียกว่าวันจักรี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและเครื่องทองน้อยและทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชณปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พร้อมกันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและเครื่องทองน้อย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 9 สมาชิกราชสกุลและราชินิกุลตลอดจนประชาชนร่วมกันแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันจักรี พลเอกหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนทรงเป็นผู้แทนสมาชิกราชสกุลและราชินิกุลในพระบรมราชจักรีวงศ์ถวายเครื่องราชสักการะณปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าโดยมีนายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีพร้อมด้วยคณะองคมนตรีและหน่วยงานต่างๆร่วมกันถวายเครื่องราชสักการะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรีบรมราชวงศ์ เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2325 ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระปรีชาสามารถสร้างราชอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงจนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นรัชสมัยของการสร้างสรรค์ฟื้นฟูแห่งรัฐและวัฒนธรรมไทย และที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชน ถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา โดยจะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้ถวายบังคมสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ในวันที่ 6 เมษายน เนื่องในวันจักรี วันที่ 13 14 15 เมษายน เนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์ วันที่ 4 พฤษภาคม เนื่องในวันฉัตรมงคล วันที่ 28 กรกฎาคม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 13 ตุลาคม เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันที่ 23 ตุลาคม เนื่องในวันปิยมหาราช และวันที่ 5 ธันวาคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จบข่าวในพระราชสำนักกันนะครับ กลับไปติดตามที่คุณพรวดีและคุณวราวิทย์ ผมเจนนายมีชัย สวัสดีครับ